โอเคจ้ะทุกคนวันนี้จะทำขนมปังอบเชยอู้ไม่ได้ทำนานมากทุกคนวันนี้เปิดเตาอบหน่อยนะเออก็เมื่อกี้เห็นเราอุ่นนมเนาะอันนี้เป็นนมจืดอุ่นอุ่นมืออุ่นอุ่นนิ้วมือก็คือประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด องศาไม่เกินนี้ทุกคนคือกะเอาใช้ใจกะเอาเลยเพราะว่าเราเราอุ่นในเตาแก๊สเนาะก็เลยแบบว่าเออ ก็จะได้แบบบางทีก็ร้อนไปบางทีก็เย็นไปเราก็พักไว้ให้มันอุ่นสักหนึ่งสักนิดหนึ่งอ่ะเออนะทุกคนส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวเขียนปักหมุดไว้ให้นะทุกคนและวิธีทำเอ่อทำตามในคลิปเลยนะก็คือมีนมนมอุ่น เอ่อ แป้งสาลีน้ำตาลเนยละลาย ผงยีสต์เกลืออันนี้เป็นส่วนผสมในการทำแป้งนะทุกคนเออนั่นแหละแล้วก็อันนี้เป็นส่วนทำไส้จ้ะมีน้ำตาลผงอบเชยเนย อันนี้ก็เป็นส่วนเอ่อท็อปปิ้งจ้ะมีไข่ไข่แล้วก็น้ำตาลมุกจ้ะโอเคเดี๋ยวไปลงมือทำกันจ้าขนมปังอบเชย นมลงไป ผงยีสต์ลงไป ตีรวมกัน น้ำตาล เกลือ เนย แป้งสาลีใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนเนาะ ก็ใส่เกือบหมดจ้ะเอาไว้ทำแป้งนวลด้วยนิดนึงจ้ะนี่ประมาณนี้ เห็นไหมเหลือนิดเดียวจ้ะ ตีไปจ้ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็ปิด ปิดผ้าไว้ พักไว้สามสิบนาทีจ้าโอเค เดี๋ยวเรามาทำไส้กันจ้ะ เนยเอาไปละลายนิดนึงแต่ถ้าเอาออกในอุณหภูมิ เอ่อบ้านก็เอาออกไว้นานนิดนึงอะนะทุกคน เออมันก็จะได้แบบนุ่มอะ นี่ ใส่เราใส่ไมโครเวฟนิดหน่อย ให้มันเป็นแบบนี้ก็พอจ้ะไม่ต้องละลายนะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ผงอบเชยจ้ะ ทำไส้ไส้ไส้ ก็ได้ประมาณนี้จ้ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไป ทำแป้งกันต่อหมดเวลาแล้วอืม ได้แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันจ้า ตรงนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะล้างด้วยน้ำร้อนเลย หมด โอเค รีดแป้ง ขยายออกให้ ได้แผ่นใหญ่ๆ <laughs> รีดยากเติบอยู่กว่าจะได้ รีดไปเรื่อยๆจ้ะ ดำๆ ได้แค่นี้นะ <laughs> ได้แค่นี้นะทุกคน โอเค ใส่ใส่เลย โอเค ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะม้วนจ้ะ โอเค ม้วนนี่จ้ะ ก็ได้แบบนี้แล้วนะคะทุกคนเนี่ย แบบนี้แล้วเราก็ตัดจ้ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นนี้ไว้ให้อเล็ก <laughs> ชิ้นสุดท้าย โอเคจ้ะ ถาด วางเลยจ้ะ ได้แบบนี้แล้ว ได้แบบนี้พักแป้งไว้อีกยี่สิบนาทีจ้ะ ยี่สิบนาที เตาอบบนล่างเตาอบบนล่างสองร้อยห้าสิบเนาะเปิดไว้เลยจ้ะตอนนี้ วันนี้ทำชิ้นใหญ่ๆเลยนะไม่รู้จะฟูให้เท่าไหร่เลยแต่แน่นๆชิบโอ้โหชิ้นใหญ่อยู่นะทุกคนชิ้นหนาๆเลยอะดู <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราทาไข่จ้ะ ทาไข่ก่อน ไข่ก็ มานี่ ไข่หนึ่งฟอง ไม่ได้ทำนานมาก ตั้งแต่ก่อนที่หนุ่มๆจะปิดเทอมก่อนที่เราจะไปเมืองไทย ประมาณห้าเดือนได้แล้วมั้งที่เราไม่ได้ทำอ่ะเออทุกคน คือทำบ่อยๆมันก็เบื่อเนาะ ตอนนี้แมทธิวเขาอยากกินอันนี้ไอ้บลูเบอร์รี่พาย แม่ก็บอกจะทำไหมล่ะ เขาบอกทำทำเขาว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วอะไรก็ไม่รู้เขาเปลี่ยนใจเขาบอกแม่ทำอันนี้สิไอ้ ขนมปังอบเชยนะไม่ได้กินนานแล้วเขาว่าเออเขาบอกแม่นะแม่ก็เลยโอเคเดี๋ยวทำให้กิน <laughs> ขออนุญาต ว่าดูมันจะติดกันนิดนึง ก็เลยอ่ะทำ ขนมปังอบเชย ไข่ขาว เสร็จจ้ะ น้ำตาลมุกจ้ะ คือเตาอบที่เราบอกว่าเปิดไฟไว้สองร้อยห้าสิบนะทุกคนถ้าใครจะทำตามคือเปิดสองร้อยยี่สิบห้าก็ได้นะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใครแบบไม่อยากใช้เวลาในการอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามสะดวกจ้ะบางคนบอกว่าไฟแรงเกิน <laughs> มันเป็นสูตรอะสูตรของมันนะจ๊ะทุกคน เราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยตั้งใจจะให้ไฟมันแรงหรือว่ามันอันนี้สูตรเขาเขียนมาอย่างนั้นจ้ะทุกคน ใครจะไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรจ้ะเอาใช้ใจวัดจ้ะทุกคนโอเคตอนนี้เตาอบก็ร้อนแล้วจ้ะทุกคนจ้ะเดี๋ยวไปใส่เตาอบความร้อนสองร้อยห้าสิบ แปดถึงสิบนาทีส่วนมากก็จะอยู่ที่แปดถึงเก้านาทีไม่ถึงสิบเนาะแต่ว่าสูตรมันมาอย่างนี้จ้ะทุกคนโอเคใส่เตาอบจ้า ชิ้นชิ้นหนาๆเลยจ้ะทุกคนชิ้นหนาๆใหญ่ๆเลยก็เลย ไม่ได้แบบ เอ่อหลายชิ้นเนาะ เพราะว่าเราทำชิ้นใหญ่มาก <laughs> ปกติก็จะได้สิบห้าสิบหกชิ้นสิบเจ็ดบางที โอเคอบไปจ้า โอ้โผดโพส่งกลิ่นหอมกรุ่น กำลังแบบฟู แน่นเลยจ้ะ สวยมาก ข่อยว่ามันได้แล้วจ้าทุกคน โอเค เอาออกเลย ว้าว ทุกคนเอ้ยสวยมาก สวยจริงๆ <laughs> ทุกคนเราอาจจะไม่ได้ชิมให้ทุกคนได้เอ่อได้ได้ชมนะเพราะว่าเราเราทำแต่เราไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่อ่ะเออ รอแมทธิวมากินจ้ะทุกคนจ้ะนี่ ขนมปังอบเชยจ้ะไม่ได้ทำนานมากทุกคนจ้ะวันนี้ก็เลยฝึกฝีมือนิดนึงจ้ะ <laughs> น่ากินอยู่นะชิ้นเบ้อเร่อเลยจ้ะวันนี้ทำชิ้นใหญ่ๆมากเลยจ้ะทุกคน โอเคจ้าฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าไพสิเฮ็ดตามก็ตามที่บอกเนาะจ้ะเขียน เอ่อเขียนส่วนผสมต่างๆปักหมุดไว้ให้เนาะจ้ะวิธีทำทำตามง่ายๆเลยใช้ใจวัดไปเรื่อยๆดูคลิปก็ใช้ใจวัดไปว่ามันจะขนาดนี้มันจะใช้เวลาประมาณนี้เนาะทุกคนจ๋าก็ทำตามได้ง่ายๆจ้าขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบาย